เรามากันที่วัดดังณอ่างทอง วัดม่วงนั่นเองครับ มีองค์พระพุทธรูปใหญ่มากเลยครับ โดดเด่นที่สุดในย่านนี้ เรามาเดินดูรอบๆบริเวณวัดกันดีกว่า มีการจำลองตัวละครในวรรณคดีไทยหลายเรื่อง มีทั้งส่วนนรกและก็ส่วนสวรรค์ จัดแสดงไว้ในสวนมากมาย และนอกจากพระพุทธรูปใหญ่มากๆแล้ว ด้านในยังมีศาลเจ้าแม่กวนอิมด้วยครับ และฝั่งตรงข้ามก็มีโบสถ์ที่มีสีเงินสวยงามเป็นอย่างมากเช่นกัน ชมด้านนอกแล้วก็อย่าลืมไปชมด้านในกันนะครับ